ข้าจักกล่าวก่อนต้านภาษาล่ำน้ำสง ประสงค์เป็นวาดฟอนหวยทอนพอพญา สักกานกขาบวายประโคมเสพทรงเสียง หอดเท้าเสี่ยงพญาเมืองผู้เป็นองค์เอกเข้า บุญปกกวมเกตเก่าเมืองสีภูมิตั้งแต่ก่อน ผู้อดิศรนครบาลตะงานของบารมีนี่แล้ว ประสานหัตถาตั้ง กั้งกะหม่อมจอมเสียน
ครับในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญลูกหลานบริวารพระรัตนวงษา ผู้ที่มีความศรัทธาเลื่อมใส เคารพนับถือ ได้ถวายพวงมาลัย ถวายมาลาข้าวตอกดอกไม้ สรรพสิ่งมิ่งมงคล โต๊ะเครื่องบวงสรวงแต่ละเจ้าภาพ ทุกคณะของโรงเรียนต่างๆของชุมชนหมู่บ้าน ขอให้จุดธูปจุดเทียนของตนเอง เพื่อถวายเครื่องสักการะบรรณาการ แด่พระรัตนวงศ์ท้าวเชียง เจ้าเมืองสุวรรณภูมิคนแรก เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบห้า ขอเรียนเชิญท่านนายกสมศักดิ์เศรษโถ จุดธูปเทียน บูชา เครื่องสักการะบวงสรวง ณมณฑลพิธี อันมีพานบายสีข้าวตอกดอกไม้ ขนมพืชพันธุ์ธัญญาหารนานาประการ เพื่อสรรพสิ่งมิ่งมงคล แก่บ้านเมืองสุวรรณภูมิ ณโอกาสบัดนี้ ขอเรียนเชิญท่านนายกสมศักดิ์เศรษโถ ที่โต๊ะบวงสรวงครับผม พ่อพราหมณ์นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณพ่อพราหมณ์ล้อมปาสารเป็นหัวหน้าพราหมณ์ คุณพ่อประหยัดทวดี คุณพ่อประวัตินาเมือง คุณประวิทย์ประสานพร้อมกับคุณบรรลุสมภูงา ได้เป็นพราหมณ์คู่บุญคู่บารมีของเทศบาล ได้ทำหน้าที่บวงสรวงบูชาทวยเทพเทวา
สา
ณโอกาสนี้เชิญท่านนายก
ธุอันว่าบุญเฮาที่เหลือนี่คือบุญใหญ่การคิด
ได้จุดเทียน จุดเทียนชัยบูชาเลิก
มีดีให้ กันและเข้านี้
บูชาเทวดา ณโอกาสบัดนี้
สัพภายในคือการสร้างกุศลนั้นสืบต่อพากันยกและย่อปั่นศรัทธาไว้เนื้อหัวว่าศรัทธาเอ้ย
ขอเรียนเชิญท่าน
องค์พระรัตนวงศาท้าวเสียงทันวีรชนสารผู้สารแปลงสุขแสวงเลิศล้ำประดิษฐ์ไว้สู่สถานว่าศรัทธาเอ้ย ให้ลูกหลานได้กราบไหว้จดจ่อจงจำท่านผู้มีละมานาคุณธรรมปัญญาเลิศก็กำเนิดเกิดกำเมืองทุ่งสีพุ่งทานประชาสุขต้องสวัยมาละจนละคราวนี้ บัดนี้ขอองค์เทพองค์ไทยถึงฟ้าดาวดึงเทวโลกพรหมโลกจงลงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้ปวงผู้คาอยู่กินดี อย่าได้เจ็บอย่าจนไข้มีสุขได้อยู่สุยามขอให้สุขขีมันพุ้ยไพ่ให้ให้ลาไกล สมดังใจพองผู้คาศรัทธาไว้ผู้สุแนวขอให้สุขขีมันโพยไพ่ให้ลานี้สุขสวัสดีละทุกแนว สา ธุสาธุสา ธุ เทพานาครุฑเทวบุตรเทวดา เรายินพรหมยมราชผู้องอาจกล้าหาญ
พยภาพจุดธูปตามศาลครับ คุณพ่อพราหมณ์จุดธูปเทียนตามศาลเพียงตาครับ
จงได้องค์การลงมาสู่ลงมาอยู่เป็นชัยมงคลอันวิเศษ ที่ประทับรับรองพองเทวะ ทั้งคุณพระคุณเจ้าเท่าประสาน พระฤาษีชีไพร มาในงาน โปรดประทานความเมตตา ปวงทาน มีพระนมน้อมขึ้นเหนือเสียนสิโรธเทพยดาเจ้าจงเปรมรีปราโมทมโนสารจำนง เอ องพระมหากษัตริย์คเดียววงเงินเรืองเดชมีเท้า ไทยเทเวมาเป็นมิ่งเป็นควัน ให้มงคล ตามอยู่คนแบบโบราณเนิ่นนานมา ให้แด่เหล่าบรรดาข้าราชการพ่อค้าประชาชนที่ได้มาสโมสรนานามณฑลพิธีอนุสาวรีย์พระรัตนวงศาเท้าเสียงนานามณฑลพิธีแห่งนี้ ขอให้เจริญสุขเจริญสุขหรือภัยประสิทธิ์ประสาทพรขจัดวัดพันอันตรายทั้งหลายที่จะได้มาแผ่วพานให้แด่พุทธศาสนิกชนเหล่าบรรดาข้าราชการที่ได้มาสโมสรนานามณฑลพิธีนี้ ขอให้เจริญสุขเจริญสุขหรือภัยขจัดประวัติพันอันตรายประสาทสิ่งดีๆประสาทสิ่งงามขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขกิจการงานรุ่งเรืองทะละทะละวิสเมเทพยดาเจ้าเดียวนัสถานห่วงเหี่ยวพาเหวทานฟองนาและบนบกยักษ์คันทัพนาคา พร้อมทั้งยักษาคนท่านพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำตาสันติเก ยังอีเทพอยู่สงบสุขจากทุกตำบลมุนีวโรจนังท่านผู้มีฤาษีผู้เรืองล้นตะบันเอ็น สา ทวเม ของเราพุ่งทายเทเวศเกษมสัน ฉะนั้นตัวจงตั้งโสดโดยพลันคอยสดับ ประหนึ่งภาชนะทองไว้คอยรองรับพระธรรม
สาธุเด้อเทพเจ้าล่อเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาบ้านเมืองสุวรรณภูมิ ข้าพเจ้าทั้งหลายมีท่านนายกสมศักดิ์เศรษโถเป็นประมุขประธาน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วย ลูกหลานของย่าพอพระรัตนวงษาเถ่าเสี่ยงขออัญเชิญพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระลักเมืองพระมิ่งเมือง ปูจันแก้วปูรัตนวงษาเถ่าเสี่ยงเจ้าเมืองสุวรรณภูมิมารับเครื่องสักการะบรรณาการขอความผาสุกร่มเย็นเป็นสิริมงคล จงบังเกิดมีแก่ฝูงขาทั้งหลายทุกตนทุกคนก็คาเทิน เจ้าหน้าที่เตรียมพวงมาลัยให้กับท่านรองผู้ว่าเพื่อที่จะถวายแด่เจ้าเมืองพระรัตนวงศาณโอกาสนี้เชิญคุณพ่อล้อมปาสารครับผม
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันเป็นไปโดยสุจริตขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จทุกประการเถิ
สาธุเทศบาล
ด
ตำบลสุวรรณภูมิขอขอบพระคุณท่านนพดลจอมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านนายอำเภอคงคาชื่นจิตที่ได้กรุณาร่วมเป็นเกียรติในพิธีมหามงคลของพี่น้องชาวเมืองสุวรรณภูมิ ในการพิธีบวงสรวงเป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นขอบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองสถาพรตลอดกาลละนานใช่ ใช่ ใช่ ท่านนายกสมศักดิ์ดีบ่ ดีท่านนายอำเภอคงคาท่านนายอำเภอคงคาชื่นจิตดีบ่ ท่านรองผู้ว่านพดลจอมเพชรดีบ่ นั่งรองนั่งล่ำผู้สวยงามนั่งฝ่าบนดินนี่งามบ่ ผู้ตั้งโต๊ะบวงสรวงงามบ่ ใช่ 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 เชิญคุณครูเจ๋งครับขอบคุณครับ
กับผมนายคงคาชิดจิตนายอำเภอสุวรรณภูมิ ในนามของคณะกรรมการจัดงาน รำลึกถึง เจ้าเมืองสุวรรณภูมิ ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสที่ท่านมีพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษานะครับในครั้งนี้ เพื่อทำการสักการะเจ้าเมือง สุวรรณภูมิที่เป็นผู้สร้างบ้านสร้างเมืองให้พวกเราได้อยู่เย็นเป็นสุขมา จนถึงทุกวันนี้นะครับ ท่านพระรัตนวงศานั้นหรือท้าวเซียง ถือว่าเป็นเจ้าเมืองคนแรกของสุวรรณภูมิ แต่เดิมนั้นอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองนะครับ ทุ่งศรีเมืองซึ่งมีเจ้าเมืองทั้งสิ้น สิบเจ็ด พระองค์นะครับก็ไม่น้อยเลย แล้วก็ แยกย้ายไป ครองเมืองที่อำเภอต่างๆหลายต่อหลายอำเภอและก็จังหวัดต่างๆหลายจังหวัดด้วยกัน นะครับท่านก็ให้ลูกให้หลานไปดูแล เมืองต่างๆนะครับก็ขอเรียน ให้ท่านประธานได้กรุณาทราบ นะครับอนุสาวรีย์พระรัตนวงศา ท้าวเซียงนะครับก่อสร้างโดยเทศบาลตำบลสุวรรณภูมิ และได้อัญเชิญ รูปปั้น พระรัตนวงศานะครับท้าวเซียงมาประดิษฐาน บนแท่นอนุสาวรีย์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งได้กำหนดให้วันที่ สิบสอง เมษายนของทุกปี เป็นวัน รำลึก เจ้าเมืองสุวรรณภูมิ โดยจัดขึ้นทุกปี นะครับตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน และใน ปีนี้ นะครับทรงมีพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสองพรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ ขอให้ท่านได้ เปิด กิจกรรมในครั้งนี้ขอกราบเรียนครับ
ครับท่านนายอำเภอสุวรรณภูมินะครับท่านนายอำเภอคงคาชื่นจิตนะครับ ท่าน นายกเทศมนตรีตำบลสุวรรณภูมินะครับท่านนายกสมศักดิ์เสโตพร้อมคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลสุวรรณภูมินะครับท่าน คุณภัทรวดีสมทรัพย์นะครับผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวซึ่งเป็นภริยาของท่านสสนะครับ ท่านสจเจษฎาแสนบุญมีนะครับท่านรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมินะครับท่านพันตำรวจโทณัฐชัย นะครับท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาลนะครับท่านเทพเสกสรรสุวรรณโทนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยนะครับท่านกวินเชิงสะอาดนะครับ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการท่าน สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอสุวรรณภูมิ นะครับท่านผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อค้าประชาชนและเหล่านางรำทั้ง เจ็ดพันสองร้อย ชีวิต หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หมู่บ้านของอำเภอสุวรรณภูมิที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนพดลจอมเพชรรองผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้รับมอบหมายจากท่านผู้การจังหวัดร้อยเอ็ดนายสุพลใจกลิ่นนะครับท่านมีภารกิจเกี่ยวกับเรื่องไอ้การ ใน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีนะครับที่ต้องรายงานไปที่กระทรวงนะครับจึงมอบหมายผมมาร่วมกิจกรรม ใน ไองานรำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษานะครับหกรอบหรือเจ็ดสิบสองพรรษาและถวายสักการะพระรัตนวงศา หรือท้าวเซียงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของพี่น้องเราชาวอำเภอสุวรรณภูมิประสบด้วยความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นพละกำลังสำคัญในการพัฒนาอำเภอสุวรรณภูมิและจังหวัดร้อยเอ็ดรวมทั้งประเทศไทยต่อไปนะครับบัดนี้เราสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดกิจกรรมฟ้อนรำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาและถวายแด่ พระรัตนวงศาหรือท้าวเซียงผู้เป็น คนก่อกำเนิดให้มีอำเภอสุวรรณภูมิขึ้นในวันนี้ณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับและเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ลั่นของใจเพื่อความเป็นมงคลให้กับเมืองศรีภูมิเมืองสุวรรณภูมิ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับและในลำดับนี้นะครับท่านประธานในพิธีลั่นของใจครับ หนึ่งสองสาม ครับขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านนพดลจอมเพชรนะครับที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิด
ผมขออนุญาตท่านถ่ายรูปตรงนี้นะครับ
กิจกรรมวันลำลึกเจ้าเมือง